หลังจากได้รับบาดเจ็บครับ โอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้ย หนักวะ ราชันไหวไหมเนี่ย
ไหนบ้างวะ
อย่าตายอย่าตายนะ
โอ้โหดูไอ้นุ่นเลย เออ
ราชันอย่าตายนะ ราชัน อย่าตายนะ ราชัน ราชัน ราชัน
เฮ้ยตาลอยแล้วว่ะ เฮ้ยตาลอยแล้วแย่แล้ว
ราชันจะตายเหรอไหวไหม เป็นไงบ้าง ปากเหม็น ใคร
แล้วอีนั่นเหม็นจริงซะด้วย
เขานี่มันรู้ไหวตลอดนี่ช่วยราชันก่อนดูสิเนี่ย
เอาไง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  เอาไง
ราชัน
โว้ย มันต้องสิ่งหนึ่ง
เอารถไง ไหวไหมราชันอย่าตายนะเร็วเข้าพี่ลูกชิ้น ราชัน เป็นไงบ้างไหวไหมเนี่ย
อย่า อย่า
ราชันไหวไหม นี่อยู่ใต้ข้างบนนี่ นี่ลงมาตรงนี้ตรงนี้ไม่โดน ราชัน เร็ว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 เข้า
โอ้อีกหน่อยเดียวเนี่ย
ขวางทางเบรกกูนี่
กูให้มึงไปเอารถมามึงไปเอาอะไรมาเนี่ย
ก็รถไง
อะไรนี่อะไรเนี่ย
ล้อแม็ก
รอสักครู่รอ
เร็วเข้าเร็วเร็วช่วยหน่อยเร็ว
ก่อน เร็วมาประคองมาเอา
ไหวไหมไหวนะไหวใช่ไหม
ไม่ต้องหัวของฉันหัวของฉันดูแลนะ
อาการไม่ดีครับต้องพาไปโรงพยาบาล
เดินดีๆนะเดิน
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เลย
โอ้ย ไอ้มึงรีบมาขึ้นเองเลยนะ
ทำดีๆสิเร็วๆเข้า
ไปจ้ะ
ระวังระวังระวัง
ชีวิตมึงตกนรกแล้วเว้ย
ไปจ้ะขึ้นรถจ้ะขึ้นรถขึ้นรถจ้ะ
ประคองตัวสิ แม่งมีเอามาดมด้วย ไปเดี๋ยวอ้อมหลังบอกไปที่
ไปจ้ะขึ้นรถจ้ะขึ้นรถจ้ะไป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 ระวัง
นะ เฮ้ย
ทำไมอีกล่ะ
เราได้เจ็บหนักขนาดนั้นไม่ต้องให้ออกซิเจนเขา
โอ้โหถ้าเป็นอะไรขึ้นมาทำไง
มานั่งกับกูนี่บอกทาง
บ้านโดนยึดไม่เป็นไรแต่ขอได้รอสอนรามก็พอแล้ว รอแป๊บนึง
ดีๆเร็วๆเข้าเดี๋ยวก็ตายกันพอดี ขับรถดีๆนะ
ทำไง ทำอะไรเนี่ย
อะไร หาคันเกียร์
นี่มันกระปุกกูอย่ามายุ่ง
โอ้ย
มาแล้ว
ขับรถดีๆนะ ไม่เชียร์ โห อะไรเนี่ย อะไรของมันวะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะตอนนี้เจอราชันถึงโรงพยาบาลแล้วทางหมอกำลังให้ออกซิเจนกันใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
ถึงแล้วเหรอ
เหนื่อยๆเลยพระเจ้าค่ะ
แล้วนั่นใครเนี่ย ยังไม่ได้พาไปเลยเดี๋ยวก็ตายกันพอดี
ไอ้รถอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ทำยังไงเนี่ยจะทันไหมเนี่ยเร็วๆเข้า ตายแน่เลย อะไรเนี่ย
ท่านที่เบลไง ต่อดีๆนะ
ดีๆนะ โอ้โห อะไรรถรุ่นไหนเนี่ย ขับรถดีๆนะพี่กุนเชียง ราชัน
อ้าว